สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หม่อมมีเรื่องสำคัญมาฝาก ถ้าคุณกำลังคิดจะมาทำงาน เรียนหรือย้ายครอบครัวมาอยู่ที่สหราชอาณาจักร ต้องดูคลิปนี้ให้จบค่ะ เพราะว่าวันนี้มีอัปเดตวีซ่าล่าสุดจาก Home Office ที่จะช่วยให้คุณเตรียมตัวได้ง่ายขึ้นค่ะ ต้องบอกว่าเป็นข่าวใหญ่เลยนะคะสำหรับสายทำงานวีซ่าทำงานในสหราชอาณาจักร ตอนนี้ถูกคุมเข้มสุดๆค่ะ โดยเฉพาะวีซ่าแรงงานที่มีทักษะ และวีซ่าแรงงานด้านสุขภาพ และการดูแลสุขภาพ ซึ่งลดลงฮวบฮาบเลยนะคะ จากเดิมที่เคยมี 18,300 คำขอเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2023 ตอนนี้เหลือแค่ 1,700 เท่านั้นนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2025 เห็นตัวเลขแล้วใจหายไหมคะ สาเหตุหลักๆมาจากอะไร คำตอบคือการตรวจสอบที่เข้มงวดขึ้นค่ะ นายจ้างต้องผ่านกฎระเบียบเยอะขึ้น และนโยบายใหม่ในปี 2024 ก็ทำให้การขอวีซ่ายากขึ้นอีกค่ะ ถ้าคุณกำลังวางแผนยื่นวีซ่าทำงาน แนะนำว่าให้เตรียมเอกสารให้แน่นและหานายจ้างที่เชื่อถือได้ค่ะสำหรับสายเรียนต้องฟังให้ดีเหมือนกันนะคะ วีซ่านักเรียนได้รับผลกระทบหนักเหมือนกัน โดยจำนวนคำขอวีซ่าลดลงถึง 12% เทียบกับปีที่แล้ว และสำหรับนักศึกษาต่างชาติที่อยากพาครอบครัวมาขอบอกว่าโอกาสน้อยลงเยอะเลยค่ะ เพราะตอนนี้ให้เฉพาะนักศึกษาปริญญาโทสายวิจัยหรือว่าหลักสูตรที่ได้รับทุนเท่านั้นนะคะพูดง่ายๆคือถ้าคุณอยากมาเรียนแค่ปริญญาโทสายทั่วไป อาจจะต้องลืมฝันที่จะพาครอบครัวมาด้วยแล้วล่ะค่ะ หรือถ้าเกิดว่าจะพามาก็อาจจะต้องซ่อนพ่อแม่ไว้ในกระเป๋าเดินทาง <laughs> ล้อเล่นนะคะ อย่าทำจริง ดังนั้นใครวางแผนมาศึกษาต่อรีบตรวจสอบเงื่อนไขใหม่ให้ชัวร์ก่อนมานะคะ มาพูดถึงวีซ่าครอบครัวกันบ้าง หรือว่า Spouse Visa อย่างที่เคยบอกไปข้อกำหนดรายได้สูงขึ้นมากแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนที่วางแผนย้ายครอบครัวมาอยู่ด้วยกันในสหราชอาณาจักร เงื่อนไขรายได้เพิ่มขึ้น เรื่องนี้หม่อมเคยพูดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแนบลิงก์วิดีโอไว้ตรงคอมเมนต์ก็แล้วกันเนาะเผื่อใครยังไม่ได้ดูนะคะ อยากจะรู้ว่าค่าวีซ่าตอนนี้เนี่ยคำขอวีซ่าเท่าไหร่และรายได้สปอนเซอร์เท่าไหร่ ก็สามารถที่จะคลิกไปตามลิงก์ตรงคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ด้วยเหตุผลที่ว่าสปอนเซอร์รายได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเยอะขึ้น ก็ส่งผลให้คำขอวีซ่าครอบครัวลดลงเหลือ 6,600 คำขอในเดือนกุมภาพันธ์ 2025 ที่ผ่านมาค่ะ ดูทรงแล้วหลายครอบครัวคงจะต้องคิดหนักกันหน่อยนะคะ ว่าจะพากันย้ายมาอยู่ที่นี่ หรือว่าอยู่ที่ไทยกันดี เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆวางแผนขอวีซ่าครอบครัวก็จะต้องตรวจสอบรายได้ของสปอนเซอร์ว่าตรงตามเกณฑ์ใหม่หรือยัง หากเมลิซ่ากำลังสบายจงปรบมือพัน สรุปง่ายๆนะคะวีซ่าทำงานตรวจเข้มขึ้นแล้วก็สมัครยากขึ้นค่ะวีซ่านักเรียนคนลดลงเยอะนะคะกฎเปลี่ยนใครจะเรียนต้องวางแผนดีๆแล้วก็วีซ่าครอบครัวก็จะต้องมีรายได้สูงขึ้นถึงจะผ่านเงื่อนไขนะคะ แล้วก็ข่าวดีค่ะการอัปเดตวีซ่าครั้งต่อไปจะประกาศในวันที่ 10 เมษายน 2025 ก็คือเดือนหน้านะคะใครที่กำลังวางแผนเราจะต้องมาจับตาดูให้ดีค่ะหม่อมเองก็จะคอยติดตามข่าวแล้วก็เอามาแชร์เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย